สวัสดีครับ ผมโค้ชคิวนะครับ อย่าเพิ่งออกกำลังกาย ถ้าคุณยังไม่ได้ทำสิ่งนี้ครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิปกันนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel QWORKOUT ด้วยนะครับ เพื่อเราจะไปถึง หมื่น Subscribe ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่คุณควรคำนึง หรือสิ่งที่คุณควรจะทำก่อนที่คุณจะเริ่มออกกำลังกายนั่นเองนะครับ เป็นสิ่งที่คนมองข้ามมากเลยในการออกกำลังกายนะครับนะครับ หลายๆคนนะครับเกิดการออกกำลังกายไปแล้วรู้สึกว่าวันนี้ฉันมาทำอะไร วันนี้ฉันต้องฝึกโปรแกรมอะไร เป็นคำพูดที่แบบเออเราเจอกันมามากมายเลยมาถึงปั๊บเล่นทุกตัวเลย เล่นทุกท่าเลยนะครับ มีเครื่องไหนปั๊บซัดหมดทุกเครื่องเลยนะครับ มันหมายความว่าในหนึ่งวันที่คุณออกกำลังกายเนี่ยคุณไม่มีเป้าหมายหรือโปรแกรมการออกกำลังกายที่ชัดเจนเลย วันนี้ผมเลยมาสอนให้คำนึงถึงหนึ่งสิ่งนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะเริ่มออกกำลังกาย มีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆยังไม่ได้ทำกัน แต่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะทำแล้ว แต่ว่าผมเชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำกัน นั่นคืออะไรรู้ไหมครับ นั่นคือการตั้งโกครับ การตั้งโกคือการตั้งเป้าหมาย แต่หลายๆคนผมเชื่อว่าอาจจะมีเป้าหมายอยู่แล้ว แต่ว่าเป้าหมายของคุณอาจจะยังไม่ชัดเจนนั่นเองคำว่าชัดเจนก็คือจำเพาะเจาะจง มันมีองค์ประกอบมากมายเลยครับ ในการที่คุณจะเซตเป้าหมายให้คุณไปถึงเป้าหมายได้อย่างตรงจุดมากขึ้น แล้วก็หนึ่งวันที่คุณมาออกกำลังกายคุณจะรู้แล้วว่าวันนี้คุณจะมาทำอะไร วันนี้คุณต้องทำอะไรบ้าง แต่วันนี้ผมจะมาสอนในส่วนของการตั้งเป้าหมายหรือว่าการ set goal นั่นเองในรูปแบบของการออกกำลังกายนะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้หลักที่มีชื่อว่า Smart Goal Smart Goal นะครับตรงตัวเลยนะครับ ตั้งเป้าหมายอย่าง Smart นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกตั้งเป้าหมายโดยใช้หลัก Smart Goal กันนะครับ มาที่ตัวแรกเลย ตัวแรกนี่คือตัว S ย่อมาจากนะครับคำว่า Specific ก็คือความจำเพาะเจาะจงนั่นเอง เป้าหมายของเราควรที่จะมีความจำเพาะเจาะจง ผมยกตัวอย่างนะครับ บางคนเดินเข้ามาบอกว่าต้องการลดน้ำหนัก แต่คุณไม่ได้ระบุเลยว่าน้ำหนักที่ต้องการลดเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ เช่นนะครับ ผมน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโล ผมต้องการลดน้ำหนักไปสิบกิโล นั่นหมายความว่าคุณต้องการลดน้ำหนักสิบกิโล ซึ่งเป้าหมายคุณคืออะไร คุณต้องการมีน้ำหนักอยู่ที่เก้าสิบกิโลกรัม อ่ะ นี่คือชัดเจนว่าเลขสิบ นั่นคือเป้าหมายของคุณละ นี่เป็นการยกตัวอย่างง่ายๆ ผมจะเอาในเคสในส่วนของคนลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันละกัน ต่อไปนะครับ ในส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของตัว M ตัว M นี่ย่อมาจาก measurable measurable นี่คือเป้าหมายของคุณเนี่ยควรจะสามารถวัดผลได้ ไม่ใช่แบบคุณตั้งเป้าหมายมาปั๊บคุณไม่มีวิธีการที่จะวัดผลได้เลยว่าต้องวัดผลยังไง เช่น คนที่ต้องการลดน้ำหนักมีวิธีวัดผลได้อย่างไรบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น สาม แบบด้วยกันนะครับ หนึ่งเลยก็คือการทำ fitness test นะครับ นอกเหนือจากการที่คุณจะวัดผลด้วยตาชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ย คุณควรจะวัดในส่วนของสมรรถภาพทางกายด้วยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมโดยการทำ fitness test สอง เลยก็คือการวัดในส่วนของ body composition จะวัดในส่วนของกล้ามเนื้อกระดูกไขมันนะครับ อันนี้มันจะละเอียดมากขึ้น เพราะว่ามันจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนเลย สาม ก็จะเป็นในส่วนของการวัดรอบ วัดรอบก็คือจะเป็นการวัดรอบแขน วัดรอบหน้าท้อง พวกนี้นะครับเป็นตัวชี้วัดในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือ สิบ กิโลกรัม ดูว่าในทุกช่วงในทุก session หรือในแต่ละ week แต่ละเดือนแล้วแต่เราจะกำหนดนะครับว่าเราจะมีวิธีการวัดผลพวกนี้ด้วยวิธีไหน นั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าคุณสามารถใช้วิธีวัดทำ fitness test การวัดอองค์ประกอบของร่างกายหรือว่า body composition แล้วก็การวัดในส่วนของรอบเอวรอบแขนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดให้กับคุณครับว่าเป้าหมายคุณไปถึงไหนแล้วนั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะมาในส่วนของตัว A นั่นเอง ตัว A เนี่ยมาในส่วนของการทำ action plan action plan คือการวางแผนแล้วว่าจากเป้าหมายที่เราตั้งเมื่อกี้ จากวิธีการวัดผลเมื่อกี้นะครับ เราจะมีการวางแผนในการออกกำลังกายยังไงบ้าง เรามาดูเลยว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไง ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยสามารถออกกำลังกายได้กี่ครั้งต่อสัปดาห์ นี่คุณต้องชัดเจน เพราะว่าการออกกำลังกายแต่ละครั้งเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน บางคนทำงานหนักมาก มีเวลาออกกำลังกายแค่ สอง วันต่อสัปดาห์ บางคนได้แค่ สาม วันต่อสัปดาห์ บางคนได้ สี่ วัน หรือบางคนได้มากกว่านั้น นั่นคือส่วนที่แตกต่างกันของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ action plan หรือว่าการ plan ทำแผนการออกกำลังกายเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างคนที่สมมุติว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ สาม วันต่อสัปดาห์อ่ะเรารู้แล้วว่าเราได้ สาม วันต่อสัปดาห์ เราก็ต้องมาดูว่าใน สาม วันเนี้ยเราจะแบ่งโปรแกรมการออกกำลังกายอย่างไรบ้าง คราวนี้ผมว่าการพูดว่า สาม วันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนนะครับ คุณต้องระบุชัดเจนแล้วว่า สาม วันเนี่ยคุณจะออกกำลังกายวันไหนบ้าง เช่น คุณจะออกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ ให้เล็กกว่านี้ได้อีก ทำไงไหมครับ เวลาครับ คุณควรจะออกกำลังกายเวลากี่โมง เช่น วันจันทร์ หกโมง วันพุธ หนึ่งทุ่ม อะไรอย่างนี้เป็นต้น การที่คุณตั้งพวกนี้ชัดเจน มันหมายความว่าคุณจะรู้แล้วว่าเนี่ยฉันตั้งเป้าหมายมาอย่างเงี้ย หมายความว่าฉันว่างที่เหลือคือข้ออ้างนั่นเอง วันหนึ่งที่คุณไม่ได้ออกกำลังกายในเวลาที่คุณเซตเอาไว้เนี่ยคุณแสดงบอกอืมฉันฉันฉันมีข้ออ้างในตัวฉัน ฉันต้องกลับมาดูแผนของฉันว่าฉันเซตไว้อย่างนี้ ฉันต้องทำให้ได้ อ่ะ พูดนอกเรื่องไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าอ่ะเราได้วันเวลาที่ชัดเจน ที่ไหน อย่างไร อย่างเช่นวันจันทร์ฉันออกกำลังกายที่ยิมนะครับ ช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกา โปรแกรมวันจันทร์ของฉันทำอะไรบ้าง เช่นคุณสามารถแบ่ง part กล้ามเนื้อ เช่นกล้ามเนื้อ upper body lower body total body อ่ะ แบ่ง part เป็น สาม วันแบบนี้ วันจันทร์ฉันมาเล่น upper body วันพุธฉันมาเล่นในส่วนของ lower body วันศุกร์ฉันมาเล่นในส่วนของอ่าเล่นทั้งตัวเลย total body อันนี้คือการวางแผนที่ละเอียดมากขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นในส่วนของการวางแผนแบบง่ายๆนะครับ จริงๆมันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่มากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าผมทำในส่วนของลูกค้านะครับที่เข้ามา train กับผมเนี่ยผมจะทำละเอียดกว่านี้ แต่ละช่วงจะมีการ progression แต่ละช่วงแต่ละสัปดาห์เราจะวางแผนการออกกำลังกายยังไง มีการ progress ยังไง แต่วันนี้ผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับอ่ะนั่นแหละ สาม วันครับ หลัง train เสร็จ หรือหลัง weight training เสร็จ เราจะมีการ cardio ไหมอ่ะเราจะ cardio กี่นาที หลังจากการที่เรา weight training เสร็จ เรา weight training หนึ่งชั่วโมง cardio ต่ออีก สามสิบ นาที คุณควรจะระบุเขียนชัดเจนเลยว่า วันจันทร์ทำอะไร cardio กี่นาที วันพุธทำอะไร cardio กี่นาที และวันศุกร์ทำอะไร cardio กี่นาที นี่ก็เป็นในส่วนของ action plan ครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัว R ตัว R เนี่ย เสียงรถดังมาก โอเค ตัว R นะครับ ย่อมาจากคำว่า realistic realistic ก็คือเป้าหมายของคุณเนี่ย มันจะต้องทำได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เลื่อนลอย เช่น เราต้องการลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน ห้า วันอย่างเงี้ย โอ้โห มันเป็นไปไม่ได้ หรือต้องการลดไขมัน ยี่สิบ กิโลภายใน ห้า วันอย่างเงี้ย โอ้โห มันเป็นไปไม่ได้ ถูกต้องไหมฮะ เพราะงั้นคำว่า realistic ก็คือเป้าหมายของคุณเนี่ยควรที่จะทำได้จริง ๆ ไม่ใช่แบบตั้งเป้าหมายที่โอเวอร์วังมาก ระยะเวลาที่สั้นมากอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้นะฮะ ถ้าเป็นในส่วนของเคสลดน้ำหนักเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า สิบ กิโลนะ ทั่วไปนะครับ ตามตามงานวิจัยทั่วไปเลยเนี่ยที่เขา guideline มาเนี่ยครับ การลดน้ำหนักที่ได้ผลและปลอดภัย แต่ขอโทษทีนะฮะ มาอีกแล้ว การลดไขมันที่ได้ผลและปลอดภัยที่สุดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโลกรัมต่อสัปดาห์ เพราะงั้นสิ่งที่ตรงนี้จะได้คำตอบก็คือภายใน หนึ่ง สัปดาห์ ถ้าน้ำหนักคุณลดเกิน หนึ่ง กิโลเนี่ย คุณสันนิษฐานได้ก่อนเลยอันดับแรกว่ามันอาจจะไม่ใช่ไขมันที่หายไป มันอาจจะเป็นในส่วนของน้ำในร่างกายนะครับ เพราะร่างกายเราประกอบด้วยน้ำเยอะมาก มวลกล้ามเนื้อคุณอาจจะหายไปก็ได้ หรือน้ำในร่างกายคุณอาจจะหายไปก็ได้ แค่คุณเข้าห้องน้ำนะครับ น้ำหนักคุณก็ลดแล้วฮะ หรือถ้าคุณดื่มน้ำเข้าไป หนึ่ง ลิตร น้ำหนักคุณก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง กิโลแล้ว เพราะงั้นการลดน้ำหนักที่เห็นผลชัดเจนและปลอดภัยที่สุดก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ถึง หนึ่ง กิโลกรัมต่อสัปดาห์เท่านั้น นี่คือเป้าหมายคุณควรจะเป็นจริงนะครับ อิงหลักความเป็นจริงด้วยนะครับในการตั้งเป้าหมายนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆก็คือในส่วนของ time bound time bound ก็คือระยะเวลาที่เรากำหนดในเป้าหมายที่เราเซตไว้ตั้งแต่แรกนั่นเอง เรากำหนดเป้าหมายคือ สิบ กิโลกรัมถูกต้องไหมฮะที่ผมเซตไว้ตั้งแต่แรก สิบ กิโลกรัมเนี่ยเมื่อกี้เรามาดูในเรื่องของ realistic ความเป็นจริงเนี่ยเราลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโลกรัมต่อสัปดาห์ถูกต้องไหมฮะเพราะงั้นเราก็เข้าสูตรคำนวณได้เลยครับว่า สิบ กิโลเนี่ยถ้าหนึ่ง week เราลดได้เร็วสุด หนึ่ง กิโลกรัม ถ้าน้ำหนักหรือไขมัน สิบ กิโลเนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบ สัปดาห์ ก็ราวๆประมาณ สอง เดือนกว่า แต่อย่างช้าที่สุดนะเป้าหมายของเราก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ สัปดาห์นั่นเอง ห้า เดือนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะระยะเวลาที่เรากำหนดก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ สอง เดือนกว่าๆถึงประมาณ ห้า เดือน คุณก็จะไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ได้ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของการตั้งเป้าหมายแบบคร่าวๆให้ทุกคนเห็นนะครับว่ามันมีองค์ประกอบนะครับก่อนที่คุณจะได้เริ่มออกกำลังกายเนี่ยคุณควรมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน โดยการทำหลัก Smart Goal ตรงนี้ขึ้นมา เมื่อคุณเขียน Smart Goal ออกมา คุณจะรู้แล้วว่า หนึ่ง วันฉันทำอะไรบ้าง ฉันควรจะวัดไขมันช่วงวันที่เท่าไหร่ ช่วงฉันควรวัดองค์ประกอบร่างกายช่วงวันที่เท่าไหร่ หนึ่ง วันที่ฉันมาออกกำลังกาย ฉันควรจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดไหน ฉันควรจะ cardio กี่ครั้งต่อสัปดาห์ ฉันควรจะออกกำลังกายกี่ครั้งต่อสัปดาห์ cardio กี่นาที นี่แหละครับ คือการวางแผนให้กับตัวเราก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกาย ผมเชื่อว่าหลายคนถ้าเกิดว่าไม่มีการทำ planning ตัวนี้ออกมา คุณจะไม่รู้เลย เล่นทุกอย่าง เล่นซัดหมด ทำหมด เพื่อนชวนไปวิ่งก็วิ่ง ไม่มีโปรแกรมหลักนะครับ การที่คุณจะไปวิ่งไปเล่นกีฬาเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่คุณควรจะมีโปรแกรมหลักในการออกกำลังกาย เพื่อไปถึงเป้าหมายของคุณได้ ผมเชื่อว่าโปรแกรมเสริม เช่นไปวิ่งไปออกกำลังกายไปเต้นเนี่ย มันจะเป็นโปรแกรมที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนั่นเอง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็ให้คอมเมนต์ลงที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่ออ่าแลกเปลี่ยนนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลย ผมจะเข้าไปตอบให้เร็วที่สุดเลยสำหรับ Channel QWORKOUT นะครับ หรือว่า Coach Q ในวันนี้นะครับ ก็มีเรื่องที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะครับ ถ้าวิดีโอนี้หรือว่าคลิปนี้นะครับของผมนะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ในการที่คุณจะตั้งเป้าหมายในการออกกำลังกายให้สำเร็จนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ผมเยอะๆ ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำเนื้อหาดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ โอเคครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้โค้ชคิวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Stronger Together.